ศิลปินหญิงหน้าใหม่มาแรงได้แก่ น้องเอม AF11 ครับ ยินดีด้วย
ก็ตื่นเต้นมากนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ Kazz Magazine เอ็มก็รู้ว่าเอ็มเป็นน้องใหม่เนาะเพิ่งจบมาจากการศึกษาจากบ้าน AF11 นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ Kazz Magazine นะคะ แล้วก็ยังไงก็อยากให้ Kazz อยู่กับคนไทยไปนานๆนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะ แฟนคลับเอ็มขอบคุณเชคสเปียร์มากๆนะคะ เอ็มมีทุกวันนี้ก็เพราะพวกคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ศิลปินชายหน้าใหม่มาแรงในปีนี้ได้แก่ ใครดีครับ ใครครับ ใครครับ ได้แก่กั้งเดอะสตาร์
ขอบคุณครับก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นครั้งแรกนะฮะที่ได้รางวัลแล้วต้องกล่าวอะไรนะครับผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับตอนนี้ก็แน่นอนครับยังไงขอบคุณ Kazz นะครับผมที่ให้โอกาสนี้กับกั้งนะฮะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักของกั้งนะฮะ แล้วก็ทุกๆคนนะครับผมที่โหวตให้กั้งด้วยนะครับก็ได้รางวัลนี้ก็จะทำผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูแน่นอนครับขอบคุณครับ
ดาราชายหน้าใหม่มาแรงในปีนี้ ได้แก่ ไมค์ ภัทรเดชจากใจกัลยา ดาราหญิงหน้าใหม่มาแรงในปีนี้ได้แก่ คุณโบ เมลดาจากใจกัลยา คู่จิ้นแห่งปีในปีนี้ได้แก่ไวท์-กัปตัน
ก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผมและก็ทาง Kazz Magazine ด้วยครับที่ได้มอบรางวัลคู่จิ้นแห่งปีให้กับพวกเรานะครับ ก็รางวัลนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ทำให้พวกเรามีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มอบที่โหวตให้ผมนะครับ แล้วก็ผมก็ขอ มอบรางวัลนี้ให้กับทุกกำลังใจของผมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขออวยพรนะครับ Happy Anniversary 9 ปี Kazz Magazine ครับ ขอให้อยู่คู่วงการบันเทิงไทยตลอดไปครับผม
ขอบคุณ Kazz Magazine นะคะสำหรับรางวัลนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับนะคะที่ อยู่เคียงข้างมินเสมอไม่ว่า จะทำอะไรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับรางวัลนี้นะคะขวัญใจสื่อมวลชนก็ต้องบอกว่ารูปที่ทุกคนเห็นผ่านออกสื่อไปเนี่ยก็ต้องเป็นรูปจากนักข่าวแล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะก็ต้องบอกว่า ถ้าวันนี้ไม่มีพี่ๆนักข่าวก็คงไม่มีมินพีชญาภายในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆแล้วก็ขอให้เราอยู่กันไปแบบนี้นานๆ แล้วก็จะเขียนแซวจะอะไรก็เบาๆกับมินหน่อยแล้วกันนะคะ
ขอบคุณ Kazz Magazine นะที่มอบรางวัลนี้ให้นะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ดีมากๆเลย ขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะฮะครับผมบ๊ายบายครับ ยินดีมากเลยนะครับที่ได้รับรางวัลนี้ยินดีมากๆ ยินดีที่จะขึ้นปก Kazz อีกหนึ่งรอบด้วยนะครับผม นะแล้วก็ยังไงฝากผลงานด้วยนะครับ ละคร สะใภ้จ้าวตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะครับ ขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจปิดกล้องแล้ว แล้วก็วัยแสบสาแหรกขาดกำลังถ่ายทำอยู่เหมือนกันนะฮะขอบคุณมากๆครับขอบคุณ Kazz Magazine ครับผม
นี่เลย
เป็นรางวัลแรกเลยที่ได้กับ Kazz Award นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ Kazz Award ด้วยนะคะ ที่ครบ 9 ปีแล้วค่ะ ก็หวังว่าจะมีปีต่อๆไป แล้วก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ Kazz ขึ้นปก Kazz อีกนะคะ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่โหวตด้วยค่ะรางวัลนี้ก็จะไม่ได้เลยถ้าไม่มีเสียงโหวตจากทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ